สบายดีทานผู้ชมมณีซาลาลูกชนะผาผีพนาน้องมาน้าน่อมาหน้าแต่เป็น,นีนน้ีกระพนยังตกอยู่เนะพี่น้นองพายุขาวลาวสองสามมือพี่น้อง ແລະພີ່ນ້ອງມາສອງຊົ່ວໂມງສິປູກມັນແຕ່ວ່າຝົນກໍຍັງຕົກເຮົາຊິຖ່າຍມັນປູກ มันทุกสองสำหรับอมังมองร้านไทยมองสิบปุกมั่นกับรานไทยหายให้ได้มันนี่เห็นออกมาไทยเลยหนักไปหน้อง ฝนตกจองมือซามือนามจนโค้งให้หน้าพี่น้องไทยปลูกมันน้องพี่น้องจะพาพี่พาน้องไปเบ่งไทยหน้าน้อง ใส่หน้าคือสิปลูกมันอะไรกพี่น้องปลูกมันเบิ่งมาชมนรงกันเบิ่งร้านไทยร้านมาไทยไหนบอสิปลูกมันคือน้าบ่ได้ดำสิปลูกมันใส่พี่น้อง้นกระตุกสองมือสามมือเน่านยังบ่ได้เศร้าแต่ว่าตกะเล่นๆแหละพี่น้องตอนนี้ก็ได้ หน้าเดีไหน,หน้ากันตันว่ามีลายคือผมมาไทายไฮลุ่มพี่ฮะไทยกับแบบโบหันตีนเล็กใส่พี่น้องไทยแบบตีนยางเลยใส่พี่น้องไทยกับแบบเห็ดแบบโบหันตีนเล็กพี่น้องไทยตีนยางไปเลยเพราะว่าผลว่าฮันเนี่ยผลว่าเทล้านมาไทาย นนกัพี่้อง,งไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าใส่ตีนยางมันสิลล์บ่อรั่วอย่างไรเพราะว่าบ่อเคยไทยมื่มอนี่เพี่น้อบปหันตีนยางออกคนใส่คนใส่ตีนเล็กคนใส่ตีนยาง ใช้ <laughs> กับแบบใส่ตีนเล็กนี่ท้ายสิปลูกมันพี่น้องพี่เห็นคือลานกับเ,เป็นเด็กเนาะพอเป็นเสียร์ไปยังในนอกเลพี่น้องจนเด็นได้อายุสิบปลายปีเลย ใช้เด็ขึ้างกับเรมเีไทได้น้ำกลายลสบายดีเป็นสุขกุโกนแต่ับว่าบงมาชมซาลาลูกซาวนาปุ่กเกาะกันคือเก่าพี่น้องกับสองซาลาลูกซาวนายามตอตเศร้าฟ้าหยูกระเขาซามมึงสีมึงสามมึงเพี่น้องบนตกนอน น้ำมีนห,หน้าให้หน้าในหน้าพี่น้องแต่ว่ากระตุกบระแห้งนอกพี่น้องแต่ว่าตุก,ปปตกปมมเปิดมือเปิดก็ถือมือสามมือเพจแบนแมกกาดีคือการน,นอบบอลต้องอันฮันตีนมัน บรยากาศดีพี่น้องคนกับโตบ๊ะปัดปล่อยเหนื่อยขึ้นถัดมาเป็นเบาลมใส่เตียนยางไทยพี่น้องเนาะ,นะ คนกันิ่มลงมีอม่เอาน้าพี่น้องเนี่อยสบายดีไปสทุกคนอีกข้างหนึ่งน้าพี่น้องซาลาเจซานาพาผีพาน้องมาเบิ่งไทย